ก็คือวัดวังวารีนะครับพระอุโบสถที่กำลังจะเสร็จ อันนี้พระอาจารย์สมคิดนะครับเจ้าวัดวัดวังวารี
สาธุเรียนเชิญเจริญพร อนุโมทนาบุญด้วยกันทุกท่าน เนื่องจากทางวัดเราจะมีงานประจำปี ในวันที่ สิบสาม สิบสี่ เมษายนซึ่งเป็นเทศกาลงานสงกรานต์ เนื่องจากทางวัดได้สร้างอุโบสถและยังขาดในเรื่องของประตูไม้แกะสลักเข้าโบสถ์นะซึ่งมีงบประมาณจะต้องใช้จ่ายอยู่ประมาณ หนึ่งล้านห้าแสนบาท ฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญญาติโยมสาธุชนท่านทั้งหลายที่เมตตาอยากจะร่วมสร้างอุโบสถ ในการที่จะได้มาทอดถวายผ้าป่าในวันที่ สิบสาม สิบสี่ เมษายน ที่วัดวังวารีนะซึ่งก็เรียนเชิญท่านทั้งหลายนะสร้างเป็นผ้าป่าครัวเรือนหรือว่ากองละ เก้าสิบเก้า บาท เพื่อสมทบทุนในการ นะสร้างประตูอุโบสถในครั้งนี้ ฉะนั้นก็ขอ อนุโมทนาบุญเรียนเชิญเจริญพรทุกท่านให้มาร่วมด้วยช่วยกันณบ้านเราน่าได้สร้างอุโบสถ หลังนี้ขึ้น ตามกำลังศรัทธาขอเจริญธรรมเจริญพร
ครับอันนี้สร้างตั้งแต่ปีไหนนะครับอาจารย์ครับ
พอเริ่มสร้างได้ประมาณสามปีนะขึ้นตัวอุโบสถแล้วก็หลังคาแล้วปูกระเบื้อง นะแล้วตอนนี้ก็อยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูข้างในครับผมเป็นมีภาพวาดมีอะไรสวยงามมากเลยครับ
เนี่ยเอาสาธุ
<laughs> ใคร มีจิตศรัทธาจะมาทนุบำรุงพระพุทธศาสนาได้หันก็มาด้วยครับวันที่
เรียนเชิญเจริญพร
สิบสาม สิบสี่ เมษายนงานประจำปีพอดีดา
นะ เอากล้องรับเหรอ
ใช่นี่ดูว่าโอ้ยงามจริงๆ
นี่บรรยากาศนะครับบรรยากาศสดอันนี้ก็คือพญานาคมีใช้เวลาปั้นอยู่หนึ่งปีนะครับทั้งหมดแปดองค์
บรรยากาศ แปดองค์
แล้วก็ มีปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาทางด้านซ้ายอุโบสถสวยงามครับ
เงียบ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 
ด้านนี้ หรือจะมาจองลูกนิมิตก็ได้นะครับตามกำลังศรัทธาชุดนี้ก็อยู่ประมาณ
สวย
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับมีจำนวนแปดชุดนะท่านใดอยากจะมาร่วมโมทนาบุญก็เรียนเชิญเจริญพร
นี่จำนวนแปดชุด
ภายในนี่ก็จะมีเป็นภาพเขียนนะครับภาพเขียนซึ่ง
เป็นภาพเขียน
นายช่างได้เขียนภาพ ตารางเมตรหนึ่งต่อ ห้าพัน บาทนะครับตรงนี้ ซึ่งเราก็ได้ดำเนินงานเขียนมาประมาณหนึ่งปีนะครับ
ประมาณหนึ่งปี
ตารางเมตร ตารางเมตรหนึ่งก็ ห้าพัน บาทตอนนี้เราก็เกือบจะรอบแล้วนะครับ เป็นระบบสุริยะจักรวาล
อืม
แล้วก็เป็น หลวงพ่อประธานในโบสถ์แล้วก็หน้าปก หลวงพ่อพุทธมหานาชโยดม พอได้ไหว้รับมาขอพรขอโชคลาภขอ ความสุขความเจริญในในหน้าที่การงานก็จะประสบความสำเร็จ ดังที่อธิษฐานขอพรนะครับตรงนี้ นะเป็น เป็นจุดที่ สร้างขึ้นมาจาก การ สร้างประมาณสามปีครับนี่คือภาพภายใน ภาพภายในที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็
ภาพ อือหือเปิดไฟเราโห สวยมาก ตรงตรงที่บางๆนี่จะเป็นภาพอะไรนะครับอาจารย์ครับ โอ้สวยงามมาก สวยจริงๆกับวัดวังวารี ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จริงก็จะปีนาได้ปิดลูกนี่จริงๆเก้าวันเก้าคืนก็จะประดับไฟก็จะสวยกว่านี้
นี่ก็คือภาพบรรยากาศสด
ในช่างวาดภาพ
ๆนายช่างทำงานอยู่ข้างบน
โอ้สวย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  ตรงตรงนี้จะเป็นภาพอะไรนะครับพระอาจารย์ครับ
อันนี้เป็น พระธาตุพนม
พระธาตุพนม
เป็นพระเจ้ามหาจักรพรรดิ นั่นนั่นนี้
อ๋อ
นี่ก็จะเรียงลำดับสถานที่สำคัญคำชะโนด
ครับ คำชะโนด
วิหารเทพวัดบ้านไร่
วิหารเทพวัดบ้านไร่
หลวงพ่อพุทธชินราชอนุผาซ่อนแก้ว
พระพุทธชินราช วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว
อนุดอยสุเทพ
ดอยสุเทพ
อันนี้ก็ต้นศรีมหาโพธิ์
อันนี้ต้นศรีมหาโพธิ์
ที่ตรัสประสูติตรัสรู้ปรินิพพานแล้วพระองค์ได้ทรงตรัสรู้แล้วก็มาจำลอง เป็นนาคปกอันนี้ก็
ครับ
วัดพระธาตุอันนี้ก็กุมารไข่เจดีย์
วัดพระธาตุ มารไข่เจดีย์
พระแท่นลงลัง
พระแท่นลงลัง
อันนู้นก็ทางกาญจนบุรีอะไรนะ เขาเพชรกูฏ
เขาเขาเกติกูฏอ๋ออ๋ออ๋อ
ถ้ำธรรมธาตุสามร้อยยอดอันนี้ก็จะเป็นพระธาตุพนม
สวยครับ แหม ขนาด
อันนี้ก็กาย
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ยังขนาดนี้
กายทิพย์กายทิพย์ของเจ้าภาพที่เอามาทำเป็นเทพบุตรเทพธิดา
อ๋อ
เขาเรียกว่าเป็นกับประยุกต์ภาพร่วมสมัย
อ๋อครับภาพแต่ละภาพบอกเลยว่าสวยมากเลยครับ ได้มาเห็นเองถึงจะรู้ว่าสวยไม่สวย และครับวันที่ สิบสาม สิบสี่ เมษายนขอเรียนเชิญด้วยครับพี่น้องชาวพุทธ มาเที่ยวงาน ประเพณีสงกรานต์หรือเป็นงานประจำปีของวัดวังวารีได้ครับผม
ยังไม่มีที่เที่ยวมาเที่ยวทำบุญ
ครับ ยังไม่มีที่เที่ยวก็มาเที่ยวทำบุญกับวันที่สิบสามนี่มี
สร้างโบสถ์ร่วมกัน
โปงลางสะออนจากโรงเรียน
บุญวัฒนา
บุญวัฒนาเนาะครับเราก็ตอนค่ำก็มีหนังฉาย
นั่น ขายลำวงย้อนยุค
มีลำวงย้อนยุค
วันที่สิบสี่มีรถแห่
วันที่สิบสี่มีรถแห่ตอนเย็นก็มีลิเกคณะ
กุ้งกุ้งสุธิราชวงศ์เทวัน
กุ้งสุธิราชวงเทวันครับเต็มวงเลย
เต็มวง
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูภาพตะโดนมุมสูงกันละกันเด้อครับเราก็มาเที่ยวกันเด้อครับวันที่สิบสาม สิบสี่
มีภาพโดยรวมดูครับสวยงามครับ
สวย
บรรยากาศ รอบๆ
ภาพโอ้แต่ละภาพสวยจริงๆครับ อือหือ
วิถีไทยวิถีพุทธ
วิถีพุทธ แต่ก่อนเคยไปภาคเหนือ เห็นโบสถ์ภาคเหนือว่าสวยแต่พอเห็นบ้านเองแล้วโอ้โห ไม่แพ้กันเลยครับ อืม
มาชมชมปู่ย่าที่ทางขึ้นโบสถ์สวย
อืม โอ้สวย
ที่สุโธย่าศรีปทุมมาก็มีทางขึ้นโบสถ์ทางตะวันตก
ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมา
อันนู้นก็เป็นหน้าภาพพุทธประวัติ ด้านข้างบน
ครับพระพุทธประวัติโอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้ดูภาพมุมสูงละกัน
อ่า
ขอถ่ายด้วยขอถ่ายด้วย
อ่าถ่ายถ่ายถ่ายนี่นะพี่ตั้ง
จื้อจื้อจื้อ
ครับจะว่าไปแล้ว ภาพมุมสูงก็สวยไปอีกแบบนะครับมองดูสุดลูกหูลูกตาไปเลยครับ บางท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับภาพมุมสูง ยิ่งก็ตอนที่บินโดรนไปแล้วมีนกพิราบบินให้เห็นเออก็สวยไปอีกแบบนะครับ มองอีกฝั่งหนึ่งก็เห็น ลำจักราชเห็นบิ่งนาเห็นนาทงโอ้ยสุดลูกหูลูกตาแกเอ้ยแล้วมองอีกฝั่งหนึ่ง ทางไปนาโคกก็เห็นทางไปทางบ้านซุมตินออกโอ้ยสวยแกเอ้ยถนนก็รถวิ่ง ภาพมุมสูงก็สวยไปอีกแบบลองดูทุกด้านแล้วมัน งามครับสวยงามกับโบสถ์วัดวังวารี เด่นเป็นสง่าเลยแกเอ้ยถ้าลองว่าปิดทองลูกนิมิตปีหน้าที่พระอาจารย์ท่านว่านี่ เก้าวันเก้าคืนนี่โอ้ยประดับไฟแล้วโอ้ งามเลยแท้แกเอ้ย ครับก็ ใครยังไม่เคยเห็นก็ลองมาดูเด้อครับมาเที่ยวมาร่วมทำบุญด้วยกันเด้อครับวันที่สิบสาม ก็วันที่สิบสี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเป็นช่วงสงกรานต์พอดีครับเป็นงานประจำปีวัดวังวารีนะครับ ในงานก็มีการแสดง หลายครับวันที่สิบสามนี่มี ตอนกลางวันนี่มีเขาเรียกว่าอะไรโปงลางของโรงเรียนบุญวัฒนานะครับพอตอนค่ำก็มีหนังกลางแปลงเนาะครับ พอวันที่สิบสี่ก็จะมี เห็นพระอาจารย์ว่าน่าจะเป็นรำวงย้อนยุคหรือเปล่านะครับถ้าถ้าผมจำไม่ผิดครับตอนเย็นก็เป็น ลิเก คณะ กุ้งสุธิราชวงเทวันครับเต็มวงกับผมครับยังไงเราก็มาเที่ยวมาร่วมทำบุญเด้อครับกับวัดวังวารีหมู่ห้าตำบลศรีสุขอำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมาครับผม เพิ่มเติมจักหน่อยนะครับโบสถ์นี่ก็เสร็จไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับพระอาจารย์ท่านแจ้งว่าอย่างนี้ครับผมแต่ก็โดยส่วนตัวผมว่าจัก เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละครับผมเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแล้วแหละ สวยจริงๆแกเอ๊ะยิ่งกับภาพภายในโบสถ์นี่โอ้โหในช่างแกวาดได้สุดยอดมาเด้อมาดูเด้อครับผม
รอบโบสถ์ข้างนอกเนาะอันอันอันนี้ข้างนอกเดี๋ยวจะมี เดี๋ยวจะมีข้างในอีก ความสวย อืม วันที่สิบสามสิบสี่เด้อกับพระป่า ช่วงสงกรานต์พอดีกับมีมหรสพดา น่าจะมีก่อของอาจารย์ดาเลย บอกอยู่เลยว่าสวย เสร็จแล้วก็จะปิดลูกนิมิตปีหน้าประมาณเก้าวันเก้าคืน จะได้มาเป็นสแตนบาย จะเป็นจราจรหรือหน่วยปฐมพยาบาล ของทีมฮุกสามหนึ่งจักราชเดี๋ยวมาช่วยกัน อืมสวย
เอายาว
ไอ้เอายาวๆ ไปได้ถ่ายมุมสูงให้ดูก็จะสวยไปอีกแบบนึง อืม อืม
ไปกับพ่อ
สวย อืมสวยงามตั้งถ่ายฝีมือมาก อืม ไม่เห็นแต่เขา อืม สวย อันนี้มา เห็นไหม โอ้ย แต่ว่าลองคิดไฟแบบประดับ แต่เข็มที่ตัดเส้นนะครับจะสวยงามมากพวกเสียง เสียงฟ้า ตกไหนจะตกแถวจักราช อือหือยานา สวยแต่แท้เจประติมากรรม วัดวังวารี เด้อครับเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วม ทำบุญทนุบำรุงพระพุทธศาสนาด้วยกันเนาะครับณวัดวังวารี
ไม่พอไม่รอ
อ้อมมามามาครับ สาวก็ วิ่งตามอยู่เลย โอ้
ไปด้วยด้วย
ไปดูภาพมุมสูง จะแจ่มกว่านี้อีก สวยสวย สวยของจริง พระอาจารย์สมคิด สุดยอดจริงๆครับ ลงมือเองได้ มีช่างได้ โอ้ สวยจุงเบยอ่ะ
ไม่
ฮะหนูก็ไม่กดกล้องอันนั้นเหรอลูก
พูดแบบไหนล่ะ
ฮะ
พูดแบบไหน
กดแบบนั่นดิ
ก็แบบแบบแบบ พ่อก็กดให้หน่อยสิ
ฮะ
หนูกดไม่เป็นเลย
เนี่ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมามานี่มา
อ่ะ
โอ้ยสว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 ย
ก็ต้องมีเหรอ
ใช่
นี่เหรอ
ใช่
อ้าวไป เดี๋ยว
โอ้สวยงาม
พ่อก็ตรงนี้เหรอ
หนึ่งสองสามหลบ
มาเที่ยวกันเด้อ
วันที่เท่าไหร่ วันที่สิบสามสิบสี่เมษายน
เมษายน
พศ
อย่าลืมมานะคะ
สองห้าหกแปดอย่าลืมมาเที่ยวกันเด้อค่ะเถอะ เร็วๆ
เยอะๆค่ะ
เออ
<laughs> โอเคครับแล้วก็มาเที่ยวกันเด้อครับไม่มีบ่อนไปไหนก็มาวัดวังวารีครับมีมาทำบุญร่วมกันแล้วก็ได้เที่ยวสงกรานต์ไปในตัวครับ ครับผม